สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าเรื่องย่อแอนิเมชันตอน Who Do You Trust ในช่องของหลานให้ผู้ชมฟังกันนะครับ ไปดูกันเลย ค่ำคืนหนึ่ง ระหว่างที่มาเรียฮิลนอนอยู่บนยาน Helicarrier Mockingbird ก็โผล่มาจับเธอไว้ นิกฟิวรี่จึงพูดว่าเขามีเวลาแค่ 90 วินาทีเพื่อเตือนเธอ และส่งข้อมูลให้เธอ พลางบอกว่าถ้าเธอเป็นมนุษย์อย่าไว้ใจใคร แม้แต่พวกเดียวกัน หรือเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เมื่อ Mockingbird ปล่อยตัว เธอก็ขัดขืนทันที ส่วนฟิวรี่ทิ้งท้ายว่าอย่าตายล่ะ สักพักคนอื่นก็เข้ามา เธอเลยจ้องไปที่แผ่นดิส ฝ่ายพวกโทนี่จัดงานเลี้ยงต้อนรับแคโรลเข้าร่วมทีม The Avengers ในร้านพิซซ่าทำให้เจเน็ตดีใจที่มีผู้หญิงเพิ่มมาอีกคน ส่วนแคโรลถามว่าตอนนี้ใครเฝ้า Avengers Mansion สตีฟตอบว่าพี่เขียว ซึ่งมีทีชาร่าคอยเป็นพี่เลี้ยงอีกที ต่อมาที่สวนสาธารณะ จอห์นฮอร์ตันหรือกริฟฟินโผล่มาทางข้างหลังของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เธอพูดว่ากำลังรออยู่พอดี พร้อมเปล่งพลังคลื่นออกมา พอเขาโจมตี เธอก็สวนกลับจนเขาต้องบินหนีไป เธอจึงพูดว่านี่เควกนะ แผนแรกสำเร็จแล้ว ด้านแคโรลเล่าว่า เธอเข้าร่วมกองทัพอากาศได้ตั้งแต่มัธยมปลาย และชอบขับเครื่องบิน ใช้ชื่อรหัสว่าวอลเบิร์ต ตอนนี้มียศเป็นพันเอก คลินต์เลยแซวว่า เธอมียศสูงกว่าลุงอีกทำให้เธอบอกว่าหน่วยสอดก็อยู่เหนือกว่าชิลนะ พวกเขาจึงออกไปจับกริฟฟินด้วยกัน ส่วนโทนี่ขอกลับไปสวมชุดเกราะก่อน แคโรลเลยขอบคุณเขาเรื่องงานเลี้ยง ระหว่างที่เขาสั่งพิซซ่าเผื่อพี่เขียว บริกรหญิงก็ทำให้เขาสลบ และพูดว่านี่แบล็กวิโดว์ได้ตัวเขาแล้ว เมื่อโทนี่ตื่นขึ้นมา ก็เห็นนาตาชารามานาวาอยู่กับพวกฟิวรี่ โทนี่จึงถามว่านี่คือที่ไหน ฟิวรี่ตอบว่าที่หลบภัยส่วนตัว และอยากให้โทนี่เห็นบางอย่าง พอเข้ามาฟิวรี่ก็บอกว่านี่คือสคราวเป็นเอเลี่ยนที่แปลงร่างเป็นใครก็ได้ และพวกมันบุกรุกโลกโดยไม่เปิดเผย เขารู้ตอนที่คลินต์ออกไปตามล่าแนทบนเกาะของพวกไฮดรา แต่หลังจากนั้นคลินต์ก็รู้ว่าแนททำงานเป็นสายลับสองหน้าให้ฟิวรี่ ระหว่างนั้นม็อกกินเบิร์ดก็ตามไปจัดการมาดามไวเปอร์ นั่นทำให้เธอเห็นไวเปอร์กลายร่างเป็นเอเลี่ยนตัวสีเขียว เธอเลยนำมันมาบอกให้ฟิวรี่รู้ ซึ่งถ้ามันเข้าไปอยู่ในพวกไฮดราได้ มันก็แทรกซึมได้ทุกที่ ส่วนโทนี่ถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามันชื่อสกราวฟิวรี่จึงหยิบอุปกรณ์สื่อสารออกมา พลางพูดว่าเขาฟังไม่ออกหรอก แต่ได้ยินคำว่าสกราวหลายครั้ง ซึ่งสัญญาณของมันมาจากยาน Helicarrier ส่วนอีกที่คือ Avenger Mansion ทำให้โทนี่ตกใจ ด้านสตีฟสั่งการลูกทีมให้ช่วยกันล้อมกริฟฟิน เมื่อถูกต้อนเข้ามุม มันก็ตรงเข้าโจมตีแคโรลจนตกลงไปในสวนสาธารณะ ระหว่างนั้นเจเน็ตก็ชวนคลินต์ไปช่วยเธอ แต่คลินต์บอกว่าแคโรลอึดเท่ากับธอร์และแข็งแรงเท่ากับพี่เขียวนะ พอเห็นเธอถูกเล่นงานอีก ทั้งคู่ก็บอกว่าอย่าให้มันทำอยู่ฝ่ายเดียวสิ สักพักสตีฟก็ตามมาพูดว่าการรับน้องในสมัยของเขา มันหนักยิ่งกว่านี้อีก เมื่อแคโรลเริ่มตั้งตัวได้ เธอก็ปิดเกม อีกด้านม็อกกินเบิร์ดเล่าว่า ตอนที่แบเรนสตรักเกอร์กำลังจะฆ่าคลินต์ไวเปอร์ก็ห้ามไว้ และแยกเธอกับคลินต์ไปขังไว้คนละที่ฟิวรี่เลยเสริมว่าคลินต์อาจไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว แต่โทนี่ไม่เชื่อบอกว่าเขารู้จักคลินต์ดีแนทจึงเล่าว่าตอนที่ทำงานด้วยกันไวเปอร์มีความทรงจำเกี่ยวกับไฮดราทั้งหมด โทนี่เลยสวนว่าฟิวรี่อาจเป็นมันก็ได้ทำให้เขาพูดว่าเข้าใจแล้วสิ โทนี่จึงแยกตัวออกมาทันที หลังจากคนอื่นกลับมาที่ Avengers Mansion ก็คุยกันอย่างสนุกสนานเกี่ยวกับการจับตัวกริฟฟิน โดยไม่รู้ว่าถูกโทนี่จับตาอยู่ รวมถึงพี่เขียวด้วย แต่ทีชาร่ารู้ และบอกทุกคนว่าโทนี่กำลังซ่อนตัวทำให้โทนี่โผล่ออกมา เจเน็ตเลยถามว่ามีอะไร พอเขาตอบว่าฟิวรี่ตรวจพบเอเลี่ยนอยู่ในพวกเรา ทุกคนก็ตกใจ โทนี่ยังบอกอีกว่าพวกมันคือสคราวที่มาเวลชาวครีเคยเล่าไว้ เจเน็ตจึงถามว่าอำกันเล่นใช่ไหม เรารู้จักกันมานานแล้วนะ แต่โทนี่ไม่หัวเราะ คลินต์เลยถามว่าใครเป็นสคราว โทนี่ตอบว่านายนั่นแหละ เมื่อเห็นคนอื่นจ้องมาที่ตัวเอง คลินต์ก็พูดอย่างหัวร้อนว่าเขาเคยช่วยทีมมาหลายครั้งแล้วนะ แต่แครอลขอให้เขามากับเธอเพื่อตรวจสอบ เพราะมันเป็นงานของหน่วยซอสทำให้คลินต์โมโห แครอลจึงบอกว่าเธอไม่อยากใช้กำลังนะ พอคลินต์เล็งธนูไปที่เธอ เจเน็ตก็เข้ามาห้ามแครอลไว้ ส่วนโทนี่คิดแบบเดียวกับแครอล คลินต์เลยพูดว่าเอางี้ใช่ไหม แม้เจเน็ตจะบอกว่าถ้าเราไม่ไว้ใจกัน ทีมจะล่มสลายนะ เมื่อคลินต์ถามความเห็นทีชาร่า เขาก็บอกว่าถ้ามันเป็นความจริง เราก็ไว้ใจใครไม่ได้ หลังจากนั้นทีชาร่าก็แยกตัวออกไป พอแครอลเตือนว่าไปที่หน่วยสอดกับเธอซะ นี่คือโอกาสสุดท้าย พี่เขียวก็สวนว่าถ้ากล้าแตะต้องเพื่อนของเขา แขนเธอได้หักแน่ คลินต์จึงพูดว่านี่คือผลตอบแทนที่เขาเคยช่วยทีมหรอ เมื่อโทนี่บอกว่าถ้าเขาไม่ใช่สกราวจะกลัวทำไม คลินต์ก็สวนว่าโทนี่กับแครอลอาจเป็นสกราวเองก็ได้ ในที่สุดคลินต์ก็เปิดเกม การต่อสู้เลยเริ่มขึ้น โดยสตีฟเข้ามาช่วยโทนี่ ส่วนพี่เขียวเข้าไปถล่มแครอลแล้วโดนสวนกลับมา เจเน็ตจึงเข้ามาถามว่าทำแบบนี้ทำไม แครอลตอบว่ามันเป็นหน้าที่ เธอจำเป็นต้องทำ พอโทนี่โจมตีคลินต์สตีฟก็ใช้โล่กันไว้ พลางบอกให้เขาหยุดมือ โทนี่เลยพูดว่าเขาไว้ใจใครไม่ได้ ทุกคนน่าสงสัยกันหมด ทำให้เจเน็ตบอกว่าถ้าเรื่องสกราวเป็นความจริง เรายิ่งต้องสามัคคีกันนะ แต่สุดท้ายโทนี่ก็ทำเหมือนทีชาร่า เขาประกาศยุบทีมอเวนเจอร์สแล้วบินไปที่อื่น คลินต์จึงเดินมาย้ำกับแครอลว่า เขาเป็นอเวนเจอร์ไม่ใช่สกราวโดยมีพี่เขียวกับเจเน็ตอยู่เคียงข้างเขาทำให้แครอลเสียใจ จนแยกตัวไปอีกคน เจเน็ตเลยพูดว่าจะให้มันจบแบบนี้ไม่ได้นะ ส่วนสตีฟบอกว่านี่คือที่ศัตรูต้องการ ปั่นเราให้แตกคอกันเอง และเขาจะไม่ยอมให้เกิดขึ้น ถ้าคนอื่นตกลง เขาจะนำทีมต่อเอง คลินต์จึงพูดว่ามันไม่เป็นแบบนั้นแน่ เขาจะเอาด้วย เช่นเดียวกับพี่เขียวที่บอกว่าสกราวทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เจเน็ตเลยขอบคุณสตีฟ ระหว่างนั้นเดซี่จอห์นสันก็บ่นเรื่องที่โทนี่ปากโป้งเรื่องสกราว แต่นั่นทำให้ฟิวรี่มั่นใจว่าโทนี่ไม่ใช่สกราวแน่ และยังทำให้พวกมันร้อนรนด้วย เควกจึงถามว่าเอาไงต่อ ฟิวรี่ตอบว่าแค่รอให้หางมันโผล่ออกมา เมื่อกลับมาที่วากันดา ทีชาร่าก็สั่งให้หน่วยดอร่ามิลาเช่เตรียมตัวป้องกันการบุกรุก ส่วนคนในหน่วยซอสถามแครอลว่า ก่อนหน้านี้เธอจะแจ้งเรื่องอะไร เธอตอบว่ายังไม่มี และที่สตาร์คทาวเวอร์โทนี่ขว้างหน้ากากของตัวเองไปที่กำแพง เพื่อระบายอารมณ์ หลังจากนั้นสตีฟก็เข้าไปในโกดังร้างอีกครั้ง ม็อกกิ้งเบิร์ดเลยถามว่าผลเป็นยังไง เขาตอบว่าโลกจะเป็นของเราในไม่ช้า พอเธอปรากฏตัวออกมา เขาก็บอกว่าตามที่คำทำนายว่าไว้ราชินี แล้วจูบมือของเธอ ส่วนเธอพูดเหมือนกันว่า ตามที่คำทำนายว่าไว้ จบแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ